วิธีคำนวณค่าโอนคอนโดง่ายมากๆค่ะ เข้าแอป Smartlands แล้วคลิกคำนวณภาษีอากร รอระบบรันสักครู่แล้วกดเริ่มต้นคำนวณค่าใช้จ่าย เลือกประเภทการจดทะเบียนเป็นขาย เราโอนคอนโดก็เลือกเป็นห้องชุด และก็บุคคลธรรมดา หลังจากนั้นกดถัดไป ใส่ราคาซื้อขายตามหน้าสัญญา เช่น 1,790,000 บาท แล้วใส่จำนวนห้องชุดคือ 1 แล้วกดถัดไป ใส่ราคาประเมินห้องชุดโดยเราสามารถตรวจสอบได้จากแอปนี้ เมื่อเราทราบราคาประเมินแล้วก็ให้มาใส่ตรงช่องราคาประเมิน 53,600 บาท ใส่พื้นที่ห้องจากหน้าโฉนด 28 ตารางเมตร เราก็จะได้ราคาประเมินห้องชุดแล้วกดถัดไป ราคาประเมินทรัพย์สินส่วนบุคคลไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กดถัดไป ถ้าเราซื้อมือหนึ่งจากโครงการให้ใส่1แล้วกดถัดไป ดูด้านหลังโฉนดแล้วใส่วันเดือนปี ที่เรารับโอนกรรมสิทธิ์มาจากโครงการแล้วใส่ตรงนี้ หลังจากนั้นกดช่องแรกค่ะโดยการซื้อขาย ระบบจะแสดงรายละเอียดค่าโอนให้เรา ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ Glam Asset